สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่เพชรก็มาอัปเดตนะคะ ผักบุ้งแม่เพชรนะคะ ที่ปักไว้นะคะ ในกระบะนะคะ เริ่มแตกยอดแล้วทุกคนเนี่ย อาทิตย์หนึ่งนะคะเนี่ยแค่อาทิตย์เดียวนะคะ เห็นไหม เพชรมีความเชื่อว่า พระแม่ธรณีน่ะเขาจะไม่เคยให้ลูกอดตายนะคะ ดินนี่เนี่ย ดินเนี่ยค่ะทุกคนดินเนี่ย นะไม่ว่าเราจะปักอะไรลงปลูกอะไรลงนะเราก็ จะได้อาหารนะคะ ที่ปราศจากสารพิษนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ผักสารพิษมันเยอะนะเราก็ต้อง ปลูกเองนะคะนี่อันนี้มันมีพริกนะกับมะเขือที่เพชรยังไม่ได้ลงนะต้นพริกนะคะ มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆทุกคน นะความสุขที่จะได้นั่งเฝ้ามองเขาเจริญเติบโตนะเพราะว่าเพชรเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้มากๆเลยนะคะ เนี่ยทุกคนนะ แล้วนี่ใบชะพลู ใบชะพลูเพชรก็ปลูกในกระถางเล็กๆนี่ใบชะพลูนะคะ อันนี้ต้น โหระพานะคะ เราซื้อมาแล้วเราก็ เด็ดทำกับข้าวไปแล้วแล้วเราก็มาปักก็กำลังแตกยอด นะคะกำลังแตกยอดนะ ความสุขเล็กๆของแม่เพชรนะคะกับต้นไม้หน้าบ้าน วันนี้ลมเย็นนะคะที่มุกดาหารลมเย็นมาก ลมเย็นสบายนะคะ อากาศดี อันนี้แปลงต้นหอมของเพชรนะตัดกินไปแล้ว แล้วก็เป็น จิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายนี่จะแก้มะเร็ง ความสุขเล็กๆนะคะความสุขน้อยๆเห็นไหมทุกคนเห็นไหมลมเย็นสบายมากเลยวันนี้ ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ โอเค